เมื่อวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ผ่านมา นายแผวนะเมธีเลขาธิการสภากาชาดไทย ให้การต้อนรับมิสเตอร์มิเชล ซิดีบี ผู้อำนวยการโครงการโรคเอดส์แห่งสหประชาชาติ UNAIDS ณ ห้องประชุมชั้น เจ็ด อาคารเฉลิมพระเกียรติ สี่สิบแปด พรรษา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ศูนย์วิจัยโรคเอดส์สภากาชาดไทย ในโอกาสที่ได้เดินทางมาเยือนประเทศไทยระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และเข้าเยี่ยมชมการดำเนินงานของศูนย์วิจัยโรคเอดส์สภากาชาดไทยในส่วนต่างๆ อาทิ ศูนย์ประสานความร่วมมือระหว่างไทย ออสเตรเลีย ฮอลแลนด์ เอช ไอ วี นา คลินิกนิรนาม ชมรมเพื่อนวันพุธ และกิจกรรมพิเศษ โดยมีศาสตราจารย์กิตติคุณนายแพทย์ประพันธ์พานุภาค ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยโรคเอดส์สภากาชาดไทย นำชมโครงการโรคเอดส์แห่งสหประชาชาติ UNAIDS เป็นความร่วมมือที่เป็นประโยชน์ขององค์การสหประชาชาติ ที่นำแหล่งข้อมูลเรื่องโรคเอดส์และองค์กรในเครือข่ายขององค์การสหประชาชาติมาทำงานร่วมกัน เพื่อหาแนวร่วมการตอบสนองเรื่องโรคเอดส์ในปัจจุบัน โดยสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ในเมืองเจนีวาประเทศสวิตเซอร์แลนด์ โดยปัจจุบันมีสมาชิกมากกว่า แปดสิบ ประเทศ การปฏิบัติงานร่วมกันเรื่องโรคเอดส์ที่องค์การสหประชาชาติได้ทำขึ้นนั้น เป็นการทำงานร่วมกันของกลุ่มในองค์การสหประชาชาติ และทีมสมาชิกจากสำนักงาน UNAIDS ณพิญญาประยุนสวัสดิ์ถ่ายภาพชลิตายิ้มประเสริฐรายงาน